ชนะไปเลย
Double kill. Now that's how you go turbo.
ฮัลโหล กู มายืมกู
สวัสดีครับ
ไป แฮชแท็กพี่ซอยแกล้งหนู พี่ซอยแกล้งหนู ไม่ ไม่มันไม่ต้องเสือกเชื่อกู ไอ้แก่ อายุสิบอายุน้อยกว่ามึงด้วยซ้ำอีเหี้ยไอ้สัส เห็น เห็น ไม่ได้ตาบอดสักหน่อย เอาไม่ถามด้วย หนูไม่อยากยุ่งกับเรื่องของพี่เขา พี่เขาก็มีโลกส่วนตัวเหมือนกันไหม ใช่ พี่เขาเสียงน่ารักจะตาย พี่ ประมาณทีมใครกลับอะ แบะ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  พี่ดูไอ้แก่มันพูดดิ เอ้าแล้วมึงเป็นอะไรล่ะไอ้แก่หมวกฟาง คุณจะไปอยู่ประมาณนี้ นะคะทุกคน ช่วยแก พูดดีพูดอะไรไม่รู้อะหนูฟังไม่เข้าใจอ่ะ มึงก็ยัง มึงก็ยังพูดไม่รู้เรื่องเหมือนกันแหละไอ้แก่เอ้ยพูดมากเปลืองน้ำลายชิบหายเลย ไม่มึงอะไรกินมึงอะไรเลิกอมไม้สักทีเถอะ เนี่ยมึงอมอยู่เนี่ย เสียงดังชิบหายเลย เออไปเลยไอ้แก่ พี่ไม่เคยฟังไอ้แก่มันพูด ไอ้แก่มันปัญญาอ่อน ปัญญาอ่อนจริงๆปัญญาแข็งพี่ตายเลยดิ นี่นะนี่นะหนูอดวิดีโอไว้อยู่นะดูเลย ไม่มึงอะคนเหี้ย แล้วมึงตีนตีนกูปะล่ะ เสือก ไม่ปยยเอ้ยปยอ ปยอกูเด็กปัญญาอ่อนสักหน่อย ปยอคืออะไรไม่รู้จัก ไอคนที่ชื่อว่าซอยปัญญาอ่อน ไม่ไม่ไม่นั่นชื่อกูไม่ต้องเสือก มึงอ่านชื่อกูได้ชื่อกูก็ติดอยู่อ่ะ เวลาพา Oil อ่ะก็กูแหกตาดูสายตาบอดหรือไงแกฮะเฮียพูดมากชิบหายปากมาก แล้วมึงเป็นส้นตีนเสือกอะไรของกู กูก็อยู่กับกูดีๆมึงจะมาเล่นนะพ่อมึงเหรอ ไง เออมึงก็รู้ว่ามึงผิดมึงจะพูดทำไม แล้วมึงจะพูดทำไมล่ะไอ้แก่ รู้แต่ว่ามึงผิดอ่ะ มึงก็รู้ว่ามึงผิดแล้วมึงจะพูดทำไมล่ะ เป็นอะไรล่ะไอ้เหี้ย ตบมือข้างเดียวมันไม่ดังแต่ตบหน้ามึงจังๆอะไม่แน่เว้ย แกเลิกอมไม้ยังเนี่ย ควายปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยหมวกฟางใครที่ไหนก็ไม่รู้ชื่อซอยควายปัญญาอ่อนเนี่ยชิบหายแม่งไปหมดแล้วไอ้ควาย กูก็ อย่าอย่ามาเสือกกูชอบเสือกเรื่องของกูเป็นที่อะไรก็ไม่รู้เนี่ยไอสัตว์เอ้ย ชอบเสือกหา บอกว่า เอาชื่อกูมาอยู่ได้ไอ้เหี้ยมึงจะชอบกินอะไรก็ไม่รู้สัตว์ มึงเป็นเหี้ยอะไรแก ออกไปสัตว์ มึงไม่ต้องเสือกมาเชื่อกูมึงชื่อซอยไม่ต้องเสือกเชื่อกูเชื่อออยไปมึงไปไกลๆส้นตีนไป ช่วงนี้จะขออุ๊ย ชวนใครมาวะ โอ้ยไอ้เหี้ยไม่ปัญญาอ่อนที่ผาพูดมากที่ผาเลยมึงไปชอบกินอะไรก็ไม่รู้เนี่ยไอ้เหี้ย แม่งก็พูดพูดพูดอยู่ได้ เฮ้ยอีแก่พูดมากจริงๆ เหี้ยแม่งแก่ที่ไหนก็ไม่รู้มาพูดมากเปลืองน้ำลายชิบหายเลย แม่งแก่ใส่หมวกฟางโคตรปัญญาอ่อนบอกว่าชื่อกูว่าชื่อกูมันก็ไม่ฟังเลย เล่น แล้วทำไมต้องแอบถามด้วยอ่ะมันมีอะไรผิดปกติแล้ว เข้ามา ใครว่าเข้ามา ว้าวเออ เอ้า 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 ไม่บอกรู้ว่าหนึ่งหนึ่งอ่ะไม่เอา ไม่เอานะพี่อ่ะ ไม่เอาชิบหายแล้ว โดนแน่บัตรเหลืองด้วย นี่ก็ว่าหนักเยอะ เออข้อสอบยากใช่ไหมเลย แล้วไม่
My engines are revved. I'm gonna leave you in the dust.
อีกรอบเนาะ คนสแกนผมเฉย รอบเดียว คือรอบเดียว ว้าว ใครยิงผมนะ ว้าว เอาเล่น ผมเล่นไม่เป็นอยู่ เป็นไงวะ มันเล่นยังไงอะ โอ้ขอโทษครับ คืออะไรอะ
First blood.
โอ้
First past the finish line.
ไม่เป็น เอา ของแล้ว ในกล่องมั้ง เราสอบว่าเท่านั้นหายตัวไปแล้ว นะ
First blood.
มันนี่มันแค่ผม เลือดมันลดเลยอ่ะ บาย ไม่มีปืนที่เล่นเป็นเลยสักอัน ผมเล่นไม่เป็น มาทางนี้ได้ไหม ตัวละครนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนเลย รีไวเกิน ผมจะเปลี่ยนวะ พี่ตาพี่เอาผมก่อนได้ไหม ว้าว ว้าว แก่ที่ไหนแม่งเปิดเพลงวะไอ้เหี้ยรำคาญ เออ อยู่ฝั่งนี้ เดี๋ยวแล้ว ว้าว มันเอาไม่ได้ มันเต็ม
First blood.
อ่านะ
Drive smarter, not faster.
ซื้อปืนอะไรป่ะสไลด์ก็เล่นไม่ได้ ขอยาเล่นหลังวัด มาแล้วมา ก่อนที่มันจะกระสุนไป ได้อยู่
First blood.
การเล่นอย่างนี้นะโว้ย
ของอยู่นี่
เล่นไปตัว เออ ไม่ไม่เอา ไม่ทำแม่งนะ โคตร เอ้า เล่นสวยละ
First blood.
อย่า เออมันบั๊กเหรอ
Drive smarter, not faster.
เล่นทำไมวะ จะบ่นไปเรื่อยๆไม่มีอะไรทำ จะบ่นๆไปก็ ฟังเราบ่นแล้วกัน
First blood.
First blood.
เย้ผมรอดเฉย
Now that's how you go turbo.
โอ้ยโตฟิวไปแล้ว พี่ได้ไหม